น้องเลมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ น้องเลสวัสดีสิลูกทรงผมหนาใหญ่บานเพอเลอเลย บานเพอเลอเลย น้องเลมน้องเลมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ น้องเลสวัสดี สวัสดีกันนะลูก สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีกัน สวัสดีค่ะ หนูสวยไหมคะทรงผมหนูใหม่ค่ะทรงผมใหม่ค่ะ ตัดมาอวดยายค่ะ ตัดมาอ่างยาย <laughs> หน้าบ้านเมอเลยอยู่ หน้าบ้านเมอเลยอยู่ แม่น้องเล่กับน้องเล่มาหอดไทยแล้วเด้อจ้าขอบคุณอันทุกคนที่อันให้แม่น้องเล่เดินทางมาโดยปลอดภัยเนาะแม่น้องเล่กะมาถึงแล้ว มื้อนี้กะ bye bye ถึงแล้วจ้า มื้ออื่นเช้ากะสิไปหาอ่า พี่กุ้งแต่เช้านะลูกเนาะเราเราไปหาพี่กุ้ง ไปหาป้ากุ้งกันเนาะลูกเนาะวันนี้ก็มาถึงกี่ทุ่มแล้วนี่ เที่ยงคืนบอกเที่ยงคืนบ่มีนาฬิกากับประมาณเที่ยงคืนเนาะมื้อนี้กลับไปละจ้าบ๊ายบาย